สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆ ป ห้า ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะมาพบกับครูมุกในแบบฝึกหัด แปดจุดสาม เป็นเรื่องของอ่าปริซึมนะคะ เป็นเรื่องของปริซึม เขาให้เราเนี่ยระบุว่าภาพที่กำหนดให้เป็นปริซึมหรือไม่ ถ้าเป็นเรียกว่าปริซึมอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เป็นเพราะอะไรถึงไม่เป็นปริซึมนะคะ อ่ะ ทีนี้ ปริซึมนะคะ เราจะเรียกตามหน้าตัด พื้นที่หน้าตัดของมันเนาะ จากที่เราได้เรียนมานะคะ พื้นที่หน้าตัดของมันเป็นรูปอะไร เราจะเรียก จะ อ่า ตามชื่อของหน้าตัดมัน ยกตัวอย่างเช่น ปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมสี่เหลี่ยม ปริซึมห้าเหลี่ยม ปริซึมหกเหลี่ยมนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปดูกันที่ข้อหนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นปริซึมหรือไม่ คำถามแรก ตอบเลยว่าเป็นนะคะ เป็นปริซึม อ่า ลักษณะของปริซึมก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นปริซึมอะไรนะคะ เราก็นับเลย หน้าตัดของมันนะคะ ตรงนี้ หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม เรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะ ปริซึมห้าเหลี่ยม อ่า ต่อไปข้อที่สองนะคะ เป็นปริซึมหรือไม่ เป็นนะคะ เรียกว่าปริซึมอะไร กี่เหลี่ยมเอ่ย ปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่าหน้าตัดของมันเป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่า ข้อที่สาม เป็นปริซึมหรือไม่ ไม่เป็นนะคะ และเพราะอะไรถึงไม่เป็น เพราะเป็นทรงกระบอกนะคะ ก็ตอบเลยนะคะ อ่า เหมือนข้าวหลามเนี่ยเนาะ เราเรียกว่าเป็นทรงกระบอกนะคะ ข้อที่สี่ เป็นปริซึมหรือไม่ เป็นค่ะ เรียกว่าปริซึม ปริซึมอะไรเอ่ย ปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าหน้าตัดของมันเนี่ย เป็นสามเหลี่ยมค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า เป็นปริซึมหรือไม่ ลองสังเกตลักษณะของมันนะคะ พบว่าหน้าตัดตัวเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมเล็ก แต่ว่าหน้าตัดด้านล่างตัวเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ แล้วก็หน้าข้างของมันเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยม อ่ รูปไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ แต่ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับคางหมูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูมุกขอตัดสินว่าข้อที่ห้านี้มัน มันไม่เป็นนะคะ มันไม่เป็นปริซึม เพราะ หน้าตัดมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ หน้าตัดมีขนาดไม่เท่ากัน อ่า ไม่เท่ากัน และหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู อ่า โอเคนะคะ จบนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสาม เนาะ เป็นการระบุว่าเป็นปริซึมหรือไม่เป็นปริซึมพร้อมกับให้เหตุผลนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ